สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้มาม่าวันจะโชว์ให้ดูว่าในสวนมาม่าวันมีอะไรบ้าง อันนี้คือสวนหน้าบ้านนะคะ ไปต่อเลยนะคะ เราจะมาที่สวนหลังบ้านค่ะ มันเป็นสวนเล็กๆค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีที่ให้ปลูกมากมาย แต่ก็พยายามจะหาที่ลงเหมือนกัน อันนี้เขาชื่อ Brussels sprout นะคะ กินเหมือนคะน้าเลยค่ะ ต้นอันนี้เนี่ยคนยุโรปเขาจะต้มกินกับอกขาแกะ เนื้อแกะหรือไม่ก็เป็นพวกเนื้อต่างๆที่เขากินกับที่เนื้ออบอะค่ะ เช้านี้อากาศดีมากก็เลยมาถ่ายทำคลิปในสวนให้ดู ตรงนี้ก็เป็นมะเขือม่วงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักขมที่ขึ้นมาเองค่ะ ไม่ได้หว่านปีนี้มีมีเมล็ดมันเยอะแยะเลย แต่มันขึ้นมาก็ไม่ได้ถอนออก อันนี้เขาเรียกดอกฟิวเชีย ขึ้นมาทุกปีเหมือนกัน สีสวยดีดอกมัน แตงก็มีประมาณห้าหกเจ็ดต้น เพราะว่าอยู่ในกระถาง ก็มีลูกให้กินได้หลายลูกแล้วค่ะ นี่ก็ผักชีใบเลื่อยเนาะ ต้นพริก พริกไม่เยอะเลยค่ะ แต่ว่าเราเก็บเก็บเม็ดเอาไว้ก็เลยเอามาปลูกเองไม่ได้ซื้อเขาค่ะ มีหลายพัน นี่มาก็มีผักปลังค่ะ ผักปลังนี้ไปซื้อที่เอ่อ ไปซื้อใบมันมานี่แหละ แต่ในในกำหนึ่งของมันนะมันมีเมล็ดอยู่ ก็เลยเอาเมล็ดมันมาตากแห้ง มันเมล็ดแก่ ตากแห้งแล้วก็เราเอามาปลูกดูมันก็ขึ้นค่ะ ค่ะ มันก็จะมีมะเขือมีอะไร แล้วตรงนี้ก็จะมี ใบโหระพาค่ะ ตรงนี้เนี่ยเอาปลูกไว้ทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ กลิ่นแรง กลิ่นแรงกว่า อันนี้ของข้างในบ้าน กลิ่นไม่ค่อยแรง สีก็ไม่ค่อยออกจะม่วงๆ ไม่ออก สวนก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่เยอะไม่ใหญ่ มันฝรั่งเนี่ยขึ้นง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้ชื่อฟอกกลัฟ ตรงนี้ก็จะมีมะระขี้นกนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปซื้อมะระมาเนี่ย มะระมันลูกแก่ๆหน่อยก็เอามาทิ้งปล่อยให้มันสุก แล้วเราก็ลองเอาเม็ดมันมาลงดู เออ มันก็ขึ้นค่ะ มะระขี้นกก็จะได้หลายต้นอยู่นะคะ ได้หลายต้นอยู่ แล้วก็ต้นถั่วนี่คือถั่วฝักยาวได้ต้นเดียว มะเขือก็เริ่มจะออกเอ่อดอกออกอะไรแล้ว ก็หวังว่าคงจะได้กิน นี่ก็ต้นมะระขี้นกที่ต้นที่ว่าปลูกขึ้นมาแล้ว ปลูกตอนแรกมันขึ้นก็เลยเอาเม็ดลงอีกค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขของคนแก่เนาะ เกษียณแล้ว อยู่บ้านก็มีอะไรให้ทำ ดีหน้าร้อนมันมีผักมีอะไรให้ปลูก อันนี้เป็นผลไม้ค่ะ ออกหวานๆเปรี้ยวๆแต่โม ผลไม้อันนี้เนี่ยจะมีรสชาติที่เปรี้ยวมากกว่าหวานเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือไอ้ผักที่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ พอดีว่าวันก่อนเราลองมาเด็ดยะเด็ดยอดไปกินดู ปรากฏว่ามันขึ้นเม็ดตัวอ่อนๆมันขึ้นเลย อันนี้ก็คือต้นพรุนนะคะ ตอนนี้มันสีเขียวอยู่ ถ้ามันสุกแล้วมันสีมันจะออกม่วงๆ ปีนี้ดกมากเลยค่ะ เพียบเลย ต่อมาก็จะมีต้นมะเดื่ออยู่ต้นหนึ่งเนาะ ต้นใหญ่อยู่ แต่ทีนี้ว่าลูกก็ไม่ดก แต่เห็นไอ้ตัวเนี้ยมันงอกออกมา ต้นมันงอกออกมา เดี๋ยววันหลังเผื่อจะได้ทำตอนกิ่งดู อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่หวานออก เวลาสุกแล้วเนี่ยออก อ่า สีแดงม่วงๆหน่อยหนึ่ง สวยรสชาติดีมากเลย ถ้าปีไหนมีลูกเยอะเราก็ได้กิน ถ้าปีไหนมีลูกน้อยก็กระรอกเอาไปกินก่อนนกหรือกระกระรอกเอาไปกินก่อนคนเจ้าของ แล้วก็มีต้นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดก็แยกๆกันปลูกไป ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า อากาศดีมากเลยค่ะดู อันนี้คือสวนหลังบ้าน มาม่าวันขอขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมจนจบ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ